สวัสดีครับ TT Unboxing มาเลยครับ กับเรื่องราว Unbox แนะนำสินค้าใหม่ครับ วันนี้ผมหยิบเอาเคสรุ่นใหม่ล่าสุดมาแนะนำครับ เป็นเคสทรง Mid Tower ดีไซน์สวยฟังก์ชันครบราคาย่อมเยา กับตัวนี้เลยครับ Thermaltake View สองร้อย TG ARGB ครับอ่ะความเป็น Mid Tower แล้วก็เป็น TG นะครับ ด้านหน้าจะเป็นกระจก Tempered Glass นะฮะดีไซน์สวยงาม คือพอเป็น Tempered Glass มันก็จะดูแบบสวยงาม มีการคัดเหลี่ยมนิดนึง เพื่อให้มันดูแบบมีดีไซน์ แล้วก็ด้านในจะมองเห็นพัดลม สิบสอง เซน สาม ตัว ซึ่งข้อดีของเคสตัวนี้เนี่ยเขาให้พัดลมมาเลยเนี่ยถึง สี่ ตัวเป็น ARGB ด้วยอ่าแล้วก็ด้านข้างของ cover เนี่ยก็จะมีช่องตะแกรงเพื่อให้อากาศด้านหน้าเนี่ยถ่ายเทเข้าไปด้านในได้อย่างเต็มที่สำหรับด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหลังของเมนบอร์ด ก็จะเป็นแผ่นทึบเลย เป็นฝาปิดเคสแบบทึบๆ เป็น steel หรือเหล็ก แล้วก็บริเวณนี้อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ ก็จะเป็นช่องเอ่อช่องถ่ายเทของอากาศ ด้านหลังของตัวเคสนะครับ ก็เป็นไปตามมาตรฐานที่จะมีช่อง Back ไอ โอ Panel นะครับ มีพัดลมดูดลมร้อนในเคสออกมาข้างนอก ตัวนี้ก็ติดตั้งมาให้เลยเป็น สิบสอง เซน ARGB เหมือนกันนะครับ Expansion Slot ให้มา เจ็ด ช่องนะครับ ตามขนาดที่เป็นตัว Mid Tower นะครับด้านล่างก็จะเป็นพื้นที่ของตัว Power Supply สำหรับด้านนี้นะฮะก็จะเป็นด้านผมเรียกว่าเป็นด้านหลักของตัวเคสดีกว่า เพราะยุคปัจจุบันเนี่ยมันจะมี Temper Glass อยู่ด้านเนี่ยที่เป็นฝาด้านข้าง แล้วก็มี Temper Glass แบบเต็มแผ่น ความหนาเนี่ยสามมิลลิเมตรทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ ก็มี Temper Glass ที่สามารถมองเห็นด้านในได้เห็นฮาร์ดแวร์สวยๆได้ เดี๋ยวนี้เน้นโชว์ฮาร์ดแวร์แบบเต็มๆ ทีนี้ด้านในนะครับจะติดตั้งฮาร์ดแวร์อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับด้านในนะครับโซนที่ติดตั้งฮาร์ดแวร์เมนบอร์ดการ์ดจอ heatsink พัดลมชุดน้ำต่างๆนะครับติดตั้งอะไรได้บ้าง ผมเริ่มที่เมนบอร์ดก่อนเลยเมนบอร์ดเนี่ยนะครับเป็นขนาดมาตรฐานด้วยความที่เคสตัวนี้เป็น Mid Tower ก็รองรับตั้งแต่ ATX รองลงมาก็ Micro ATX แล้วก็ Mini ITX ได้แบบสบายๆนะครับบริเวณนี้มีช่องลอดสายครบทุกจุดที่เป็นช่องลอดสายแบบสำคัญสำคัญ พื้นที่ของการติดตั้งการ์ดจอ ถ้าเราไม่ได้ติดตั้ง Radiator หรือหม้อน้ำด้านหน้าเนี่ยนะฮะก็ติดตั้งการ์ดจอได้สูงสุดถึง สามสิบสามเซนติเมตรหรือ สามร้อยสามสิบมิลลิเมตรแต่ถ้ามีหม้อน้ำหรือ Radiator เนี่ยสูงสุดตรงนี้ก็จะได้ประมาณสัก สามสิบ เซนนะการ์ดใบใหญ่ๆ สามพัน ซีรีส์ สี่พัน ซีรีส์อาจจะต้องดูขนาดของการ์ดนิดนึงความยาวนะครับแต่ สามสิบ เซนได้แบบสบายๆ จุดติดตั้ง Heat Sink นะครับหรือชุดระบายความร้อน ซี พี ยู Cooler ที่เป็นแบบซิงค์ลม ส่วนสูงตรงนี้นะครับส่วนสูงตรงนี้จะได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหกมิลลิเมตรหรือ สิบหกจุดหก เซน sink ที่เป็นแบบตัวใหญ่ๆ ที่เป็นแบบ สิบเจ็ด เซนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหานิดนึงนะฮะก็ดูไซส์ที่มันเป็นกลางๆนิดนึง ด้านหน้าติดตั้งหม้อน้ำได้สูงสุด สาม ตอนที่เป็น สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะฮะเพราะว่านี่เขามีพัดลม สิบสอง เซน สาม ตัวมาให้อยู่แล้ว หรือถ้าจะติดตั้งขนาดแบบ สิบสี่ เซนเนี่ยด้านหน้าได้ สอง ตัว หรือหม้อน้ำ สิบสี่ เซนก็จะได้แค่ สอง ตอนที่เป็น สองแปดศูนย์ เช่นเดียวกับด้านบนที่เป็น สอง ตอนทั้ง สอง สี่สิบ สองแปดศูนย์ นะครับ ส่วนด้านหลัง หนึ่งสองศูนย์ ก็มีพัดลมติดตั้งมาให้เลย ตัวนี้นะฮะอย่างที่ผมผมบอกไปว่าเป็นพัดลม สิบสอง เซน ARGB มาให้ สาม ตัวติดตั้งมาเลยนะ ซึ่งคุณไม่ต้องซื้อพัดลมมาเพิ่มแล้ว ก็มีเคสปุ๊บก็ได้พัดลมแบบเต็มๆเลย หรือถ้าคุณไปติดตั้งหม้อน้ำหรืออะไรต่างๆ ก็เอาพัดลมหม้อน้ำเนี่ยนะครับสลับกับตัวด้านหน้าแล้วก็มาเพิ่มด้านบนตรงนี้โอ้โหเต็มกราฟครับสำหรับเคสตัวนี้ ทุกอย่างครบสำหรับการติดตั้ง เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังช่องเก็บสายไฟต่างๆครับ ด้านหลังครับพื้นที่จะเก็บสายไฟต่างๆนะครับด้วยตัวนี้เป็นตัว demo นะฮะแอบเขินนิดนึงก็จริงๆมันมีพื้นที่ในการยึดสายไฟอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะมีสายพวกสาย ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ เนี่ยเตรียมพร้อมไว้ให้สำหรับการติดตั้งบนเมนบอร์ดจุดติดตั้งฮาร์ดดิสก์หรือ เอส เอส ดี นะครับก็จะมี เอส เอส ดี ที่เป็น สองจุดห้า นิ้วบริเวณนี้ สอง ตัว แล้วก็จะมีด้านล่างตรงนี้อีก สอง ตัวนะครับแล้วก็มีแหล่งฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า ตรงนี้ หนึ่ง ตัวนะครับพื้นที่ของ power supply ลูกใหญ่ๆ เอ ที เอ็กซ์ พัน วัตต์ขึ้นไปติดตั้งได้แบบสบายๆครับสำหรับในส่วนของ ไอ โอ port นะครับการเชื่อมต่อการใช้งาน ยู เอส บี ซี ปุ่ม power reset switch audio อยู่บริเวณนี้ครับ ด้านบนของตัวเคสนะครับจะมีปุ่ม power นะครับ reset switch ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง พอร์ตนะครับ audio jack ครับหูฟังไมโครโฟนอย่างละ หนึ่ง พอร์ตครับอยู่บริเวณนี้ สรุปภาพรวมนะครับสำหรับตัวเคส Thermaltake View สองร้อย TG ARGB ตัวนี้ ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบฮาร์ดแวร์ที่มัน high-end มาก เน้นชุดน้ำเปิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าตัวเนี้ยตัวเดียวจบเลยนะ เป็นเคสขนาด Mid Tower บอร์ด เอ ที เอ็กซ์ ได้ การ์ดจอยาวสุด สามร้อยสามสิบมิลลิเมตรหรือ สามสิบสาม เซนที่สำคัญนะฮะเขาติดตั้งพัดลม สิบสอง เซนมาให้ถึง สี่ ตัวเป็น ARGB ด้วย sync กับเมนบอร์ดได้ ASUS Aura Sync เอ็ม เอส ไอ Mystic Light Gigabyte RGB Fusion ASRock Polychrome ได้หมดเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาเคส หนึ่ง ตัวที่แบบว่าประกอบฮาร์ดแวร์ทุกอย่างจบ โดยไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องของพัดลมอะไรต่างๆ ฝากด้วยครับสำหรับ View สองร้อย TG ARGB ตัวนี้นะครับ ราคาครับ ตอนนี้วางจำหน่ายที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศแล้วนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แค่ราคาค่าพัดลมก็คุ้มแล้วนะฮะฝากไว้ด้วยครับ สามารถไปหาซื้อได้เลยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ